วันนี้มีเรื่องคอเลสเตอรอลมาฝากค่ะ สืบเนื่องมาจากปัญหาคาใจของท่านผู้ชมนะคะ ที่ฟังรายการสุขภาพดีด้วย 8 อ ไปแล้ว ถึง ข้อดีความมหัศจรรย์ต่างๆ ที่มีผลดีต่อสุขภาพของน้ำมันมะพร้าวนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้ไปปฏิบัติการกันนะคะ ทั้งดื่มรับประทานแล้วก็ผสมในอาหาร แล้วก็นำไปผัดทอดนะคะ ปรุงอาหาร ปรากฏว่ามีจดหมายแจ้งผลการรับชมมานะคะ ทั้งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการดูแลรักษาสุขภาพ และทั้งที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าอาจจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพได้หรือไม่ในระยะยาวค่ะ วันนี้ทางรายการจึงได้รับเกียรตินะคะ จากท่านอาจารย์พันเอกนายแพทย์ดำรงเชี่ยวศิลป์ผู้ทรงคุณวุฒิสภากาชาดไทย และที่ปรึกษาชมรมอนุรักษ์ และพัฒนาน้ำมันมะพร้าว ท่านให้เกียรติมาตอบข้อซักถามและให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมเพื่อความกระจ่างแจ้งนะคะ เราไปพบกับท่านเลยค่ะ ขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
ขอเรียกท่านอาจารย์หมอนะคะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะท่านอาจารย์คะขอแนะนำท่านอาจารย์อีกสักนิดนึงเผื่อเพิ่มเติม ท่านอาจารย์จะ บอกอะไรเพิ่มไหมคะ นอกจากผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิที่สภากาชาดไทยแล้วค่ะ
ก็ ในชีวิตราชการผมจบแพทย์เมื่อ 2506 นะฮะ
โอ้ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้กี่ปีนะ46 47 ปี
ค่ะโอ
นะฮะเก้ษียณจากราชการเมื่อปี 2541 นะฮะอันนี้ก็อายุย่าง
ค่ะ
73 ปี ก็คนก็สงสัย
อืม
ว่าเอ๊ะดูไม่น่าแก่ขนาดนั้น
ท่านอาจารย์ดูหนุ่มกว่าอายุจริง 73เหรอคะ
นะฮะ ฮะ ครับฮะแล้วคนก็ชอบถามว่าทำยังไงถึงดู แก่ช้าหน่อยนะ
เพิ่ง
ฮะเลยก็ต้องนะก็เลยบอกว่า วิถีชีวิตทำยังไงอยู่ถึงมาทำนะฮะก็จริงก็ผ่านงานมาเยอะนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ถึง60ก็ทั้งเป็นแพทย์เหมือนแพทย์ทั่วๆไปที่เรารู้จักกันรักษาโรคกัน
ค่ะ ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
นะฮะแต่วันนี้ก็เลยมาทำเรื่องสุขภาพ นะฮะสุขภาพ
อ๋อค่ะ
สุขภาพยังไง
ก็คือ
สวัสดีนะที่ว่าเนี่ย8 อเนี่ยนะฮะแต่จริงมันมากกว่านั้นอีกนะฮะนะ 8 อครับฮะ
ค่ะ เหรอคะค่ะเพราะท่านให้หลักการไว้8
นั่นอยู่
อค่ะ
ครับฮะ
พอดีวันนี้มีเรื่องต้องกราบเรียนถามท่านอาจารย์รบกวนนิดนึงนะคะเพราะว่าเราได้ เรียนเชิญ ท่านอาจารย์ดร.ณรงค์โฉมเฉลามาพูดเรื่องความมหัศจรรย์ของน้ำมันมะพร้าวต่อท่านผู้ชมหลายเดือนมาแล้วแล้วก็มีผู้นำไปปฏิบัตินะคะ แล้วก็ได้ผลดีบ้างหรือว่าสงสัยหรือคลางแคลงใจกันบ้างแล้วก็ไม่สบายใจค่ะรู้สึกข้องใจดิฉันเองได้รับเชิญไปร่วมบรรยายตอนนั้นดร.บรูซไฟฟ์และภรรยาก็ได้มาในงานสัมมนาทางวิชาการ เรื่องน้ำมันมะพร้าวที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านอาจารย์ก็ไปด้วยวันนั้นนะคะเห็นก็ได้รับความสนใจกันมากคนก็เอาไปทดลองทำแต่ปรากฏว่ามันเป็นประเด็นที่จะต้องเรียนเชิญท่านอาจารย์ในฐานะนายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะท่านอาจารย์มีประสบการณ์กับผู้ป่วยมาแล้วก็เป็นผู้ที่ ได้ร่วมอยู่ใน เป็นกรรมการ อะไรนะคะเกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวนะคะร่วมอยู่ในงานของท่านอาจารย์ดร.ณรงค์ด้วย ดิฉันเลยคิดว่าอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ยกมาเป็นประเด็นพูดคุยในวันนี้นะคะขอความกรุณาท่านอาจารย์ให้ความกระจ่างด้วย คือมันมีจดหมายมา2ฉบับนะคะฉบับแรกเนี่ย จากผู้เป็นโรคหัวใจค่ะ เขาบอกว่าอันนี้คือร้อยตำรวจตรีอนันต์ใหญ่สูงเนินนะคะยังไม่ได้ขออนุญาต เจ้าของจดหมายเลยแต่คิดว่า ก็คงไม่เป็นไรกับมังคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องดีอะค่ะเขาบอกว่าเขามีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจต่อมามีอาการไอเลือดออกทางปากหมดกำลังขาทั้งสองข้างอ่อนเพลียไปพบแพทย์ข้างบ้านให้ยามาทานนะคะฉีดยา แต่อาการไม่ดีขึ้นก็เลยเข้าโรงพยาบาลเอกชนก็แพทย์สั่งเอ็กซเรย์ปอดตรวจเสมหะตรวจเลือดแล้วก็ให้ยามาทาน2อย่างนะคะแก้อักเสบฆ่าเชื้อ ทีนี้วันที่ 24 มิถุนายนปีนี้ค่ะไปพบแพทย์โรคหัวใจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะหมอบอกว่า ให้ลดยาที่ทานมานะคะแล้วก็ให้ทานเฉพาะยาที่หมอสั่งกลับบ้านเขาก็เลยทานน้ำมันมะพร้าวในวันที่ 13 กรกฎาคมปีเดียวกันนี้ก็ไปพบแพทย์อีกผลการตรวจเลือดเขาบอกว่าตับมันดีขึ้นมากจนเป็นที่น่าพอใจ แต่เขาไม่ได้บอกหมอนะคะว่าเขาได้ไปทานน้ำมันมะพร้าว ก็เลยเล่าก็เขียนเล่ามาว่าขอเล่าเรื่องกินน้ำมันมะพร้าวหน่อย มีอาการท้องเดินตอนแรกแล้วก็ขับมูกขับลมออกมีน้ำสีเหลืองไหลออกตามด้วยอุจจาระอะไรซึ่งไม่มีกลิ่นหรอกแต่ต่อมาหลังจากนั้นเมื่อขับออกแล้วอาการดีขึ้นแข็งแรงเดินได้สะดวกหมายถึงมีกำลังขานะคะแต่ว่ากินอาหารได้ลดลงน้ำหนักลดจาก 71 เหลือ 68 กิโลค่ะ และสรุปด้วยว่าขอขอบคุณรายการสุขภาพดี 8 อ และขอบคุณท่านอาจารย์ดร.ณรงค์กับหมอฟ้ารักที่ ได้จัดรายการนี้นำเสนออันนี้ก็คือเราก็คิดว่ามันน่าจะ เป็นผลดีกับผู้ป่วยแล้วก็ดีใจนะคะแต่ทีนี้มันมีข้อมูลมาอีกฉบับหนึ่งนะคะบอกว่า ตามที่ได้รับประทานน้ำมันมะพร้าวก่อนอาหาร1ช้อนโต๊ะรับประทานนาน25วันตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ดร.ณรงค์ในหนังสือนะคะผลการตรวจเลือดพบว่าไตรกลีเซอไรด์ขึ้นเกือบ400นะคะผู้ป่วยมีการตรวจเลือดเป็นประจำทุก2เดือนข้อมูลนี้ ขอให้ท่านพิสูจน์จากคนไข้อื่นด้วยไม่ได้ตำหนิหลักการแต่เป็นข้อมูลนะคะขอแสดงความนับถือจากคุณพรทิพย์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของตัวฟารักเองค่ะท่านอาจารย์ เคยมีค่าคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยทุกปีนะก็จะไม่เกิน200นะคะมีเกินอยู่ปีหนึ่งก็คือ206ก็เขาให้ระวังทีนี้มาปีนี้นะคะปีที่แล้วมานี้แล้วก็ปีนี้เนี่ย จะเรียกว่าปีนี้ก็ได้ค่ะปี52ก็จะหมดปีแล้วเนี่ย เราก็เรียนรู้เรื่องน้ำมันมะพร้าวก็ไปดื่มน้ำมันมะพร้าวก็ ตอนเช้านะคะ ตอนแรกก็3ช้อนต่อไปก็2แล้วก็1นะคะคือตอนแรก3ก่อน3ไปสักพักหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ลดเป็น2นะจาก2ก็รู้สึกว่าเราทานอาหารได้น้อยลงไหนลองเหลือช้อนเดียวซิก็พอเป็นพอไปก็เอาละก็เหลือวันละช้อนแต่เว้นบ้างนะคะปรากฏว่าไปตรวจเลือดเมื่อวันที่20ตุลาคมนะคะปีนี้เองค่าคอเลสเตอรอลจาก206นะคะขึ้นเป็น266มิลลิกรัมนะคะซึ่งเขาบอกว่า reference value นี่0ถึง200เท่านั้นตามผลแลบที่สมควรแล้วก็คุณหมอที่ดูแลหมอฟารักพอดีเผอิญท่านเป็นหมอโรคหัวใจอ่ะท่านก็จะให้ยาลดความดัน ยาลดไขมัน <laughs> ไม่ใช่ขอโทษค่ะให้ยาลดไขมันหมอฟารักขอไม่ทานได้ไหมเพราะว่าจริงๆรู้ว่าที่ขึ้นเนี่ยตัวเองเพราะตัวเองกินน้ำมันมะพร้าว มันก็ขึ้นน่ะเพราะว่าคอเลสเตอรอลขึ้นเนี่ยแต่ทีนี้ได้ ก็เลยเกิดความสงสัยว่า คุณหมอโรคหัวใจเกิดความวิตกกังวลกับเราว่าเดี๋ยวเราจะเป็นโรคหัวใจไขมันเราจะเกินแล้วก็สั่งยาลดไขมันให้แต่เราขอไม่รับประทานคุณหมอก็เป็นห่วงก็บอกว่าแล้วคุณจะทำยังไงก็ดิฉันคิดว่าน่าจะมาจากน้ำมันมะพร้าวแล้วขอลดการดื่มน้ำมันมะพร้าวแล้วก็จะ กลับมาให้คุณหมอเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าลดแล้วเนี่ยค่านี้คุณหมอจะพอใจไหมค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นประสบการณ์จริงนะคะ ที่จะกราบเรียนถามท่านอาจารย์ว่า มัน มีเรื่องที่จะตัดสินได้ว่า มันมีส่วนในการทำให้มีสุขภาพดีได้อย่างไรหรือว่ามีข้อน่ากังวลอะไรหรือว่ามีอะไรเป็นเครื่องวัดที่ แน่นอนแล้วก็ทำให้เราสบายใจว่าค่าที่เป็นไปตามนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเป็นโรคหัวใจหรือน่ากลัวจนถึงกับต้องกินยาลดไขมันอะไรอย่างนั้นนะคะค่ะ
ก่อนอื่นนะฮะคุณหมอถามซะยาวเลย
ค่ะ
แต่พอจับใจความได้เพราะเรื่องนี้นะก็ผมก็สนใจแล้วกันท่านก็เป็นหมอก็ใช้ยารักษาโรคมาในชีวิตราชการ60
ค่ะ
ปี
ค่ะ
นะฮะแต่รู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะฮะหลังจากเกษียณมาตั้งแต่10
อืม
กว่าปีเนี่ยก็มาเล่นเรื่องสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ นะครับฐานะเราทุกคนเป็นชาวพุทธ
ค่ะ
นะส่วนใหญ่ที่ฟังเนี่ยคิดว่าชาวพุทธนะส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ
คงรู้จักกาลามสูตรดี
ค่ะ
นะใครมาพูดจะต่อให้คุณหมอเถอะนะฮะแม้แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าไปเชื่อว่าเป็นพุทธเจ้าพูด
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะมีพุทธพจน์อะไรต่างต้องไปไต่ตรองดูข้อมูลหลายๆฝ่ายดูนะฮะและศึกษาดูด้วยนะฮะ
ค่ะ อืมฮึ
หรือว่าแม้แต่ ท่านก็บอกไว้ว่าพุทธพจน์บทหนึ่งที่ว่าที่สอนมามากมายเนี่ยนะ
อืม
รวบรวมแล้วเหลือสั้นๆได้ไหม
เนี่ยค่ะ
ที่สอนมามากนะฮะหลายปีเนี่ยก็สรุปแล้วว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ
อืม
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ยึดมั่นถือมั่น
อืม
ไม่จะต้องเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะฮะต้องไปลองดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไง
อืม ค่ะ
แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็บอกว่าโครงการพระราชดำริทั้งหลายแหล่เนี่ยลองไปทำดู นะฮะลองทำดูถ้าดีก็ทำต่อถ้าไม่ดีก็เลิกได้อย่าว่าเป็นของในหลวงอันนี้อยากให้ตอบทุกคนทราบเนี่ยก็มีข้อมูลหลากหลายมานะครับมีหลากหลายมาวันนี้เราฟังนี่มันหลากหลายนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นจะเริ่มตรงตัวคุณหมอเองก็แล้วกัน
ค่ะ
ว่าไปตรวจเมื่อเดือนตุลาคม
ค่ะ
คอเลสเตอรอลก็ขึ้นมา
ใช
นะฮะแต่ตัวหนึ่งนะฮะ
่ ค่ะ
โดยมากหลายคนนะบอกว่าไปตรวจคอเลสเตอรอลมาและตัวดีอ่ะ HDLC High Density Lipoprotein Cholesterol ตัวนี้คนไม่ค่อยพูดถึงกันเลยถามว่าไปตรวจที่ไหนถ้าโรงพยาบาลไม่ตรวจตัวนี้เปลี่ยนโรงพยาบาลได้ทันทีเลย
อ๋อ อ๋อ ไม่พูด
วันนี้เราฟังนี่มันหลากหลายนะ
ค่ะ
ก่อนอื่นจะเริ่มตรงตัวคุณหมอเองก็แล้วกัน
ค่ะ
ว่าไปตรวจเมื่อเดือนตุลาคม
ค่ะ
คอเลสเตอรอลก็ขึ้นมา
ใช
นะฮะแต่ตัวหนึ่งนะฮะ
่ ค่ะ
โดยมากหลายคนนะบอกว่าไปตรวจคอเลสเตอรอลมาและตัวดีอ่ะ HDLC High Density Lipoprotein Cholesterol ตัวนี้คนไม่ค่อยพูดถึงกันเลยถามว่าไปตรวจที่ไหนถ้าโรงพยาบาลไม่ตรวจตัวนี้เปลี่ยนโรงพยาบาลได้ทันทีเลย
อ๋อ อ๋อ ไม่พูด
นะฮะ
ค่ะ
คนไข้มีสิทธิ์เลือกโรงพยาบาลเลือกหมอได้
ค่ะ
นะฮะถ้าไม่ดีเปลี่ยนได้เปลี่ยนหมอเปลี่ยนโรงพยาบาลได้แต่หมอคุณหมอไม่มีสิทธิ์เลือกคนไข้ โดยมารยาท
อืม อืม
โดยจรรยาแพทย์
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้เรื่องกันนะฮะอันนี้จะต้องมีที่บ้านเราสมมติมีเสื้อผ้าเป็นกองมีขยะมีเสื้อผ้า มีคนแปลกหน้ามารับอาสาจะช่วยทำความสะอาดให้บอกไม่เป็นไรที่บ้านเรามีแม่บ้านทำแล้ว นะครับ
<laughs> ค่ะ
ฮะแม่บ้านจัดการเองหมด
ได้
ชั้นใดก็ดีนะฮะในร่างกายของเราคอเลสเตอรอลนี่
ค่ะ
พอดีพอเพียงพอใช้
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณสัก200นี่กำลังดีฮะ
อืม
นะครับนะฮะแต่ถ้าเกินกว่านั้น มันก็เป็นส่วนเกิน
ใช่
มากเกินไปก็ไม่ดีมันต้องมีมันจะต้องเอาไปทิ้งซะบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะตัวที่เอาไปทิ้งเนี่ยเขาเรียกว่าโอเคคอเลสเตอรอลเนี่ยเขาเล่าส่งให้ฟังสักหน่อยก่อนนะฮะก่อนจะไปเรื่องอื่นต่อนะฮะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ที่อยากจะคนจะปัญหาเรื่องมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
คอเลสเตอรอลนี่นะฮะ ตับส่วนใหญ่ตับเป็นคนสร้าง
อืม
70-80% ตับเป็นคนสร้าง
ค่ะ
นะฮะอีกน้อยก็ลำไส้นะฮะลำไส้มาจากลำไส้นะฮะ
อืม
ร่างกายสมมติต้องการคอเลสเตอรอลวันละ100สมมติ 100นะฮะถ้าเรากิน20ตับจะสร้างอีก
อืมค่ะ อ
80ถ้ากิน 80 ตั้ง20นั้นถ้าเรายิ่งกินคอเลสเตอรอลน้อยเท่าไหร่เนี่ย
ื ม
ตับก็จะสร้างมากขึ้น นะฮะปรากฏว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่ใช่ชั่วร้ายนะฮะเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ร่างกายสร้างเซลล์สร้างสมอง
อ๋อ
70% ของคอเลสเตอรอลอยู่ที่สมองด้วยซ้ำไปคอเลสเตอรอลมีประโยชน์มีคุณค่ามหาศาลเลยสร้างฮอร์โมนสร้างอะไรต่างๆนี่โอ้ยพูดกันสัก3
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
ชั่วโมงจะไม่พอเรื่องคอเลสเตอรอลนี่ข้อดีของมันนะฮะ
อืม ค่ะ
ข้อดีจะไม่มีนะไม่พอนะฮะแต่นะฮะ ทุกคนพูด HDL เนี่ยแต่คอเลสเตอรอลที่สร้างมันเนี่ยนะฮะมันจะไปสู่ปลายทางไม่ได้
อื
มันจะต้องมีตัวนำไปเหมือนรถขนสินค้า
ม อ๋อ
นะฮะสินค้าที่เรามีขึ้นมาเนี่ยจากโรงงานเนี่ยมันจะไปถึงผู้ใช้ได้มันต้องมีรถส่งไปจะเป็นมอเตอร์ไซค์จะเป็นรถ4ล้อ6ล้อรถ10ล้อก็ได้ต้องมีส่งไป
เข้าใจค่ะ
นั้นตัวที่เอาไปคนสร้างสินค้าที่เอาไปนี่ก็ว่า LDL Low Density Lipoprotein
อ๋อ
แล้วมี C เข้าไปมันนำไปอ่ะ LDLC ต้องมี C ตัวด้วยถ้า LDL นี่ไม่ใช่คอเลสเตอรอลนะเป็นตัวนำเฉยๆตัวนี้มีประโยชน์มหาศาลสร้างทุกอย่างร่างกายสร้างเซลล์สร้างเส้นประสาทสร้างสมองสร้างทุกอย่างหมดสร้างฮอร์โมนนะฮะ
อืม อื ม อืม
ฮอร์โมนเพศฮอร์โมนทุกอย่างนะฮะมีประโยชน์มากเลยแต่ LDL เป็นตัวสร้างไปแต่ถ้าเกินไปเนี่ยมันก็เป็นขยะ
อื ม อืม
ต้องมีตัว HDL เนี่ยตัวขนกลับไปทำลายที่ตับ
อ๋ออืมอืม
นะฮะอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะอย่างคุณหมอเนี่ยต้องมองเนี่ยตัวเลขนะฮะ คิดว่าคอเลสเตอรอลเท่าไหร่นะว่าอีกทีสิจะพูดให้ดู
คอเลสเตอรอลของหมอฟารักนะคะผลได้เนี่ย266 มิลลิกรัม per
216นะฮะและฮะ HDLC ฮะตัวดีฮะ
266 ค่ะ
นั่นคือแม่บ้าน
HDL คอเลสเตอรอล67 LDL คอเลสเตอรอล162
ฮะ
ค่ะ
นั่นในทางวิชาการ scientific เป็นวิชาการวิทยาศาสตร์นะฮะ ปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจจะอุดตันไม่อุดตันเนี่ยบ้านเนี่ยมันจะรกรุงรังไม่มีอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ตัวแม่บ้าน นะฮะ
อืม
โอเคในกรณีชนิดนะปัจจัยเสี่ยงมีแค่ไหนเนี่ยให้เอาตัวต้อง216ตัวตั้ง
อ๋อค่ะ
หารด้วยตัว HDLC นะฮะตัวแม่บ้านที่มันจะไปขนออสลอได้เนี่ย
อืม อืม
67ใช่ไหม
หารด้วย67 266หารด้วย 67
ฮะ 2667 67 ก็ได้ประมาณ4ฮะ
ประมาณ4
ประมาณ4นะฮะ
ค่ะ
โอเคในตำราเนี่ยถ้าได้4แล้วน้อยกว่าเนี่ย
ค่ะ
เยี่ยมเลยฮะมันไม่มีปัญหา26ดีฮะ
เหรอคะ ต้องกินยาลดไขมันไหมคะ
ไม่ต้องเลยดีมากเลยนะนี่อย่าไปยุ่งมันนะไอ้ยาลดไขมันนะทำให้เกิดโรคหัวใจทั้งสิ้นฮะมีการวิจัยค่อนข้างมากตัวร้ายเลยฮะ
ท่านอาจารย์คือ
ยิ่งดีเท่าไหร่ยิ่งร้ายฮะ
แพทย์เนี่ยสั่งให้
อย่ากินฮะ
สั่งยาลดไขมันให้หมอฟารักแล้วเผลอกินไปเม็ดหนึ่ง
อันตรายมากฮะ นะอันตรายมากฮะยาพิษยาพิษฮะยาพิษฮะอย่าให้เอ่ยชื่อตัวไหนนะฮะทุกตัวเลยฮะเอางี้ตัวคุณหมอเอง
เผลอกินไปเม็ดหนึ่งแล้วเป็นไรไหมคะนะ เออ
นะตัวผมเองนะฮะ ก็เมื่อก่อนในหลายปีแล้วคอเลสเตอรอลไม่ถึง
ค่ะ
200ใน HDL HDLC เนี่ย
ค่ะ
จำไว้นะถ้า HDL ต้องมีคำว่า C ด้วยนะฮะ HDL ถือเป็นไลโปโปรตีน High Density Lipoprotein มันเป็นรถขนสินค้าไม่มีสินค้ารถมันว่างฮะ
อืม อื
แต่ต้อง
ม
มีขีดและก็ C ขึ้นมาด้วย นะฮะของผมเนี่ยเมื่อหลายปีมาแล้วนะฮะไม่ถึง200คอเลสเตอรอลนะฮะรวมแล้วนะฮะ
อืม อืม
มีตัวดีเนี่ยที่ว่า HDLC เนี่ยก็ไม่ถึง60แต่เมื่ออาทิตย์แล้วนี่เพิ่งตรวจมาใหม่ทีฮะ
เท่าไหร่อะ
คอเลสเตอรอล276ฮะ272ฮะ
มากกว่าหมอพลักษ์อีก
272
270